แม่คะเฌอแตมมาจากไหนเหรอคะ
มาจากไหนนะ คือว่าวันนั้นนะ โอ้ยดูสิขยะเยอะจังเลยเหม็นเหม็นเอามาทิ้งซะหน่อย อุ้ยนั่นไงนั่นไงถังขยะอยู่นี่ไง เหม็นเหม็นเหม็นกลับบ้านดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย เด็กที่ไหนมอมแมมชะมัด
หนูถูกทิ้งค่ะ หนูเป็นเด็กถูกทิ้งที่บ้านไม่มีใครละ เอาหนูมาทิ้งที่ถังขยะตรงนี้แล้วค่ะ
ฮะเด็กถูกทิ้งโถโถโถไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหหน้าตามอมแมมกลิ่นเหม็นมากเมื่อกี้นึกว่าเหม็นขยะเหม็นหนูนี่เองอะโอ้ยโถโถโถน่าสงสารจังเลยถูกทิ้งเหรออุ้ยอย่ากัดสิเดี๋ยวต้องพาไปฉีดยากันพิษสุนัขบ้าก่อนนะถ้าทางจะกัดเก่งนี่หนูไม่ต้องเสียใจไปนะจ๊ะเดี๋ยวพี่ แม่ก็ได้นะสวยๆใจดีใจดีคนนี้จะรับหนูไปเลี้ยงเป็นลูกเองจ้ะฉันจะพยายามเลี้ยงดูส่งเสียเธอจนโตให้มีการศึกษาดีๆให้มีชีวิตที่ดีๆเลยเหมือนเป็นลูกในไส้ของฉันเลยฉันยังไม่มีลูกด้วยอยากมีลูกมานานละไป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 อยู่กับฉันเถอะไปเดี๋ยวฉันจะพาไปทำตัวให้สะอาดและฉันจะเลี้ยงอย่างดีเป็นลูกนะจ๊ะ
แม่เก็บเฌอแตมมาจากถังขยะ
ใช่ ถังขยะเปียกด้วยนะไม่ใช่ถังขยะรีไซเคิลด้วย
เฌอแตมถูกเก็บมาเลี้ยงเฌอแตมไม่ใช่ลูกแม่ ตั้งแต่จำความได้ยังก็นึกว่าเฌอแตมเป็นลูกของแม่มาตลอดที่แท้แม่เก็บเฌอแตมมาจากถังขยะเปียก
โอ้ยหยุดหยุดดราม่าหยุดดราม่าแม่ล้อเล่นเฌอแตมก็ออกมาจากพุงแม่นี่แหละใครเขาจะไปเก็บมาจากถังขยะแม่อำเฉยๆ
แม่เอาแม่อย่ามาพูดเลยแม่ปลอบใจเฌอแตมใช่ไหม เฌอแตมถูกเก็บมาเลี้ยงเฌอแตมไม่มีพ่อไม่มีแม่แม่คนดีก็เป็นแม่ปลอมๆเฌอแตมขอเวลาทำใจกันนะคะเฌอแตมรับเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ
เอ้าไปซะแล้วก็บอกว่าล้อเล่นล้อเล่นอู้ คิดจริงจังไปได้ว่างมากหรือไงเนี่ยฮะเฮ้ย
นี่ทุกคน เฌอแตมมีข่าวร้ายมาบอกเฌอแตมอ่ะไม่ใช่ลูกแม่หรอกเฌอแตมถูกเก็บมาเลี้ยง ไม่นึกเลย ไม่นึกเลยแม่ที่อยู่กับเฌอแตมมา9 ปีจะไม่ใช่แม่จริงๆของเฌอแตม
เฌอแตมไปกินข้าวได้แล้วโอ้โห อะไรเนี่ยทำไมบ้านรกอย่างเงี้ยตุ๊กตากระจัดกระจ โอ้ยแม่บอกแล้วห้องตัวเองต้องเก็บมาเรียบร้อยไม่ได้เรื่องเลยเนี่ยแล้วอยู่ไหนเลยเนี่ยเฌอแตมฮะเฌอแตมอยู่ไหน
ดูสิแล้วมันคนไม่สำคัญตั้งอยู่ตรงนี้แท้ๆแม่ยังไม่เห็นเลย
อ้าวเสียงมาจากไหนเสียงใครคร่ำครวญอะไรมาจากไหนเอ้าเฌอแตมออกมา
ไม่เอา
เอ้าโยนตุ๊กตาใส่แม่อีกเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
แม่ไม่ใช่แม่จริงของเฌอแตม
ก็แม่บอกว่าแม่ล้อเล่นล้อเล่น อย่ามาโยนของใส่ผู้ใหญ่นะ เกเรเดี๋ยว ให้แม่หาไม้ได้นะแม่จะตีให้
อย่าตีอย่าตีฉันไม่โยนแล้วค่ะ
ดีแล้วที่รู้จักกลัวแม่นี่เก็บของรกๆที่ลื้อที่โยนเอาไว้ทุกห้องเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าเฌอแตมเก็บไม่เรียบร้อยนะไม่ต้องกินข้าว
ฮะไม่ต้องกินข้าวแม่ แม่ แม่ใจร้าย
ใจลงใจร้ายแหละคะสอนตั้งหลายทีแล้วอย่าทำบ้านรกเก็บให้มันเรียบร้อยไม่งั้นไม่ให้กินจริงๆด้วย อารมณ์เสีย
จะบอกว่าจะเลี้ยงดูเราอย่างดีเนี่ยแค่นี้ก็จะไม่ให้กินข้าวแล้ว เก็บก็ได้เล่นเกมดีกว่าป่านนี้เพื่อนๆเข้ามารอในเกมเพียบแล้วอัปเดตเพื่อนๆสักหน่อยว่าเราไม่ใช่ลูกแท้ๆเรามันเด็กถูกเก็บมาเลี้ยง
ทำการบ้านเสร็จยังเฌอแตม
แป๊บนึงค่ะ
แป๊บหนึ่งอะไรแม่ถามว่าทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เดี๋ยวก่อนค่ะฉันคุยกับเพื่อนอยู่เพื่อนเข้าไปในเกมกันหมดแล้วเนี่ย
เล่นเกมอีกแล้วเล่นเกมทั้งวันเลยเฌอแตมแม่บอกว่าอย่าเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้ไงให้ทำการบ้านให้เสร็จก่อน
อีกเกมหนึ่งฉันจะไปทำแน่ๆค่ะแม่
ไม่ต้องอีกเกมหนึ่งแม่บอกแล้วว่าต้องการบ้านเสร็จก่อนเลยถึงจะจับ iPad ได้หยุดเดี๋ยวนี้ไปทำการบ้าน
แม่ฉันทำเข้าไปแล้วฉันต้องเล่นแล้วฉันออกไม่ได้
เฮ้อทำไมจะออกไม่ได้แม่ไม่ให้เล่นก็คือไม่เล่นงั้นเฌอแตมต้องเจอแบบนี้เอามาเลย ปล่อยเดี๋ยวนี้ ปล่อยเดี๋ยวนี้ แม่พูดดีๆไม่ฟังไม่เชื่อแม่งั้นแม่มีกฎต่อไปนี้เล่น iPad ได้วันละ3 นาทีเท่านั้น
ฮะ3 นาทีเปิดมาเกมยังโหลดไม่ขึ้นเลยค่ะ
แม่ไม่สนใจแม่เตือนมาหลายทีแล้วเฌอแตมมาดื้อไม่ฟังแม่ก็ต้องตามนี้แหละ
ใช่สิแม่ไม่รักเฌอแตมเพราะแม่ไม่ใช่แม่แท้ๆของเฌอแตมแม่เก็บเฌอแตมมาเลี้ยงจากถังขยะเฌอแตมไม่ใช่ลูกแม่ฉันจะกลับบ้านของเฌอแตมแล้ว เราจะกลับไปอยู่ในถังขยะ
เป็นอะไรเฌอแตมเล่นตลกให้แม่ดูเหรอฮะก็แม่บอกว่าล้อเล่นล้อเล่นบอกว่าเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยจะอยู่ในถังขยะก็อยู่ไปแล้วก็ทำการบ้านในถังขยะด้วย
แม่กำลังทำอะไรอยู่นะแอบดูดีกว่า
เอากระดานเฌอแตมมาเขียนเมนูเย็นนี้ดีกว่าเฌอแตมเห็นจะได้ตื่นเต้นวันนี้ดูหงุดหงิดหงุดหงิดไงก็ไม่รู้ เมนูวันนี้มี ไข่เจียว แล้วก็มีสเต็กโอ้สเต็กภาษาอังกฤษงั้นเอาแปะข้างหลังดีกว่าเดี๋ยวเอาตัวหนังสือแปะกระดานข้างหลัง เอ้าตัวหนังสือหายไปไหนหมดเนี่ย ใครเอาไปเล่นน่ะเหลือตัวดีอยู่ตัวเดียวเฌอแตมแน่ๆเลยเอาไปเล่นแล้วก็ทิ้งไว้แต่ตัวดีเนี่ยนะเอาไปทุกตัวเฌอแตมนี่ไม่รักดีเลยจริงๆเนี่ย
แม่คิดว่าเราไม่รักดี จริงสิเราเป็นคนไม่ดีสำหรับแม่ ไม่อยู่ละไปดีกว่าไปกันเถอะเพื่อนๆใช่ใช่ ไปอยู่กับฉันที่ถังขยะเปียกนะ โอ้ยบู พวกเราจะไม่ทิ้งกันแล้วนี่เอาถังขยะอันนี้ไปด้วย ฟังนะทีนี้เนี่ย
เฌอแตมแม่มีเมนูอาหารเย็นมานำเสนอวันนี้ เอ้าแล้วเก็บกระเป๋าจะไปไหนเนี่ย
คือแต่จะไม่อยู่บ้านนี้แล้วค่ะแค่จะไปที่ถังขยะเปียกของเฌอแตมค่ะ
เอ้าจะไปอยู่ทำไมที่ถังขยะเปียกฮะนี่ยังไม่เชื่อแม่อีกเหรอว่าเฌอแตมเป็นลูกแม่จริงๆแม่ไม่ได้เก็บเฌอแตมมาจากถังขยะเปียกจริงๆแม่แค่ล้อเล่น
ไม่เชื่อหรอกค่ะเมื่อกี้แม่ยังว่าเชมเลยว่าเป็นเด็กไม่รักดี
ไม่รักดีไม่รักดีอะไรอ่ะอ๋อ นี่ ตัวอักษรเนี่ยตัวอื่นมันไปไหนหมดมันเหลืออยู่แต่ตัวดีแม่เลยบอกว่าเฌอแตมเอาไปไว้ที่ไหนแล้วทิ้งตัวดีเอาไว้เฌอแตมไม่รักตัวดีไง
เอ้าก็เฌอแตมไม่รู้อะค่ะดูว่าแม่ว่าเฌอแตมแต่เฌอแตมก็ไม่สนแล้วค่ะแม่เกลียดเฌอแตมมาจากถังขยะฉันจะไปแล้ว
โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยพูดไม่ฟังสักทีนี่ เดี๋ยวแม่หาอะไรมาโชว์ให้ดูเป็นหลักฐานจะได้เชื่อสักทีนี่ไง แม่ทำเอาไว้ตอนวันที่เฌอแตมเกิดดูสิเนี่ยมีรูปตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยตั้งแต่เพิ่งเกิดเลยมีปั๊มเท้าด้วยเนี่ยเท้าเฌอแตมแท้ๆแม่เลี้ยงมาตั้งแต่เท้าเท่าไหนเนี่ยเท้าเท่านิ้วโป้งแม่เนี่ยจนตอนเนี้ยเท้าเท่าแม่แล้วเนี่ยฮะแม่เลี้ยงมาด้วยความยากลำบากจะมาหาว่าแม่เก็บมาเลี้ยงอยู่ได้นี่ในนี้มีหมดชื่อแม่ชื่อพ่อวันเกิดน้ำหนักเวลาเกิดส่วนสูงมีทุกอย่างเห็นไหมอ่านที่อ่านเขาเขียนว่าอะไร
น้องเชอ แต
จะมาโวยวายอยู่ได้
นี่ไงนะเฌอแตมหน้าไม่เห็นจะเหมือนเลย นี่มันซาลาเปาชัดๆแม่เอาซาลาเปามาเขียนตาเขียนจมูกเขียนปากใช่ไหม
ใช่ ตอนที่แม่เพิ่งเห็นเฌอแตมครั้งแรกอะแม่ก็นึกว่าหมอหยิบซาลาเปามาจากพุงแม่นี่แหละ แต่ว่าร้องแหวะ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 ทั้งวี่ทั้งวันแม่ถึงได้รู้ว่าเป็นเด็กเป็นลูกเป็นเฌอแตมไม่ใช่ซาลาเปาแล้วดูสิเหมือนกันยังกับแกะเนี่ยเหมือนทุกอย่างไหนหลับตาสิ เหมือนเลยเหมือนเท้าเนี่ยเหมือนเท้า หล่อเล่นเหมือนหน้าเนี่ยเหมือนหน้าอ้าวเชื่อหรือยังว่าเป็นลูกแม่
มันคือซาลาเปา
ถ้าอันนี้ซาลาเปาอันนี้ก็ซาลาเปาเหมือนกันนี่แหละโอเคยัง
โธ่แม่ของลูก
โอ้โหโถโถลูกของแม่ โอ้ แม่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดด้วยความรัก เป็นเด็กดีรู้ไหมแม่ไม่ได้เก็บมาจากไหนโอเคไหมคะเป็นเด็กดีเชื่อฟังรักนะคะลูกรัก
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ